วันนี้ก็จะมาสอนโหลด Deer Simulator จากบ้าน แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะโหลดได้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นคลิปมั่ว EP 3 คลิปมั่ว EP 3 ก็คือคลิปมั่วมันมี 3 EP นั่นเอง <laughs> มันมีฮาฮาตลกตลกด้วยซ้ำไป พิมพ์เลย พิมพ์กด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 จะมั่วทำไมวะเนี่ย ก็คือพิมพ์คำว่า สอนโหลด สอนโหลดเนี่ยโหลด พิมพ์เองไม่ต้องไปลอกเขา สอนโหลด ใครๆก็เขียนเป็นคำว่า deer เนาะใช่ไหม E E ไม่ได้ไม่ได้มันต้องมี E E สี่ตัว ก็นั่นแหละว่าเรียกว่า copy <laughs> เว้นวรรค I M U L A T O ปกติไม่เคยเขียนเป็นนะเนี่ย พูดจริง เราจะมาลองมาหาดู ซึ่งไม่ได้มาในวันนี้เราก็สวยหน่อย มันใช่หรือ อันนี้พี่ดูอยู่ในคอม สนุก ฉันอยากเล่น Deer Simulator มากเลยเนี่ย นี่อะไร ขับก็สิ เอ๊ะ มีลิงก์หรือไม่ นั่นไงว่าแล้วต้องมีลิงก์ลิงก์เกมคือลิงก์นี่นะ เหมือนโหลดอย่างเดียวเป๊ะ มันใช่เปล่าเนี่ย เอามันลองโหลดดูละกัน ลองละกันเนาะ ไม่ใช่ว่าเป็นไอ้นั่นนะ ไอ้นั่นไม่เอานะ เดี๋ยวมาดูเขาสอนก่อน เดี๋ยวผ่านไปสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ก็มารอแป๊บ สเตทเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> งง งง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  น่าเล่นมากเลยเนี่ย โอ้โหอยากเล่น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 โอ้อยากเล่น เสียดายโทรศัพท์เก่านะมันพื้นที่ไม่พอเลยนี่ ก็ร้องนี่ไม่ใช่นั่นนะ Yes ติดตั้งเลย ติดตั้งเลยนะ ไม่แน่ใจว่าใช่ปะ จัดการแอปพลิเคชันเลย แอปพลิเคชันนี้รู้สึก คือเบื่อแอปพลิเคชันมาก โคตรเบื่อ เบื่อจริงๆนะ ที่พูดเนี่ยพูดมาเป็นความจริงเลย ทำไมฉันต้องจัดมันด้วยเนี่ย โอ้ย จะเป็นลม ฉันไม่อยากจัดการไอแอปพลิเคชันบ้าๆนั่นเลย แบบนะคะ เราเสร็จแล้วลองเข้าดูอยากเข้า
และเชื่อว่าเป็นมืออาชีพด้วยนะคะ หลังจากนี้เนี่ยต้องไปไล่ล่าดูว่าเขาหลบหนีไปทางไหนซึ่งช่วงเย็นวันนี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ท่านจะลงพื้นที่ด้วยนะคะ
ไม่ใช่ของปลอมนะ
นี่ค่ะเป็นภาพกล้องวงจรปิด นาทีที่เกิดเหตุนะคะคนร้ายเขาใส่ชุดไรเดอร์ส่งอาหารนุ่งกางเกงยีนขายาวแล้วก็สวมหมวกไอ้โม่งปิดบัง
ยังวะ ก็แค่นี้นะ
ใบหน้าทั้งหมดใส่แว่นตาประหลอดด้วย
ลาก่อนจะต้องไปลบแล้วแหละ